หลังจากการคว้าแชมป์ FA คัพของเอริค เทน ฮากทำให้เขายังคงได้รับความไว้วางใจจากทีมบริหารชุดใหม่ของกลุ่มทุนเอนิออสให้เขายังคงมีโอกาสได้คุมทีมต่อไปอีกแม้ผลงานโดยรวมจะดูไม่จืดก็ตามมันเหมือนเป็นความหวังใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการที่มีทีมงานหลังบ้านที่เริ่มแข็งแกร่งและได้รับเงินทุนในการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาบรรยากาศแห่งความหวังเกิดขึ้นที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแม้จะผ่านไปยังไม่ถึง10 เกมเสียงคุ้นเคยก็เริ่มดังขึ้นนะครับเพื่ออธิบายผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐานเสียงโห่เล็กน้อยเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดของผู้ตัดสินหลังจบเกมยูฟ่ายูโรปาลีกที่เสมอกับทเวนเต้ 1-1 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมามันคงบ่งบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรู้สึกของแฟนบอลในสนามเลยทีเดียวหลายๆคนมักพูดกันว่าทีมนั้นดูดีขึ้นกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่นั่นก็เริ่มเป็นข้อสังเกตว่าแมนยูไนเต็ดของเอริค เทน ฮากดูดีขึ้นจริงหรือจาก2ซีซั่นที่ผ่านมาเพราะจากสถิติทุกๆฤดูกาลเมื่อผ่านไป8เกมแรกกลับกลายเป็นว่าซีซั่นนี้พวกเขามีสถิติที่แย่ที่สุดชนะได้เพียงแค่3เสมอ3แพ้2โดยฤดูกาลแรกเทนฮากพาทีมชนะ5แพ้3และปีที่แล้วชนะ4แพ้4จริงอยู่ว่าทีมดูเหมือนจะแน่นขึ้นในเกมรับเพราะเสียประตูน้อยที่สุดเก็บคลีนชีทได้มากกว่าและแพ้เพียงแค่2เกมแต่เมื่อนับแต้มแล้วก็ได้12แต้มเท่ากับฤดูกาล 2023-2024 นั่นแหละครับแม้ยูไนเต็ดในปีที่3ของเทนฮากแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาใดๆแล้วบ้างนะครับมันพัฒนาจริงๆหรือไม่เราจะไปดูกันในรายละเอียดของเรื่องนี้กันนะครับ ดีแล้วแต่ยังไม่ดีพอ หนึ่งในชัยชนะ 3 ครั้งของยูไนเต็ดเกิดขึ้นในเกมลีกคัพนะครับนัดที่ถล่มบาร์นสลีย์ 7-0 เมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วชัยชนะดังกล่าวรวมถึงเกมที่ชนะเซาท์แฮมป์ตันทีมท้ายตารางในพรีเมียร์ลีกเป็นเพียง 2 นัดที่พวกเขานั้นยิงได้มากกว่า 1 ประตูขึ้นไปไม่มีผู้เล่นยูไนเต็ดคนไหนยิงได้มากกว่า 1 ประตูในลีกนะครับโดยมีอเลฮานโดร การ์นาโชที่เป็นดาวซัลโวของทีมในตอนนี้อยู่ที่ 4 ประตูและมาจากเกม 7-0 ถึง 2 ลูกนั่นทำให้เทนฮากไม่มีข้อขัดข้องที่จะอ้างตัวเลขของค่า XG ในระหว่างการแถลงข่าวเขารู้ดีว่ายูไนเต็ดทำผลงานต่ำกว่าค่า XG 5 จาก 7 เกมไม่นับนัดคอมมูนิตี้ชิลด์พวกเขามีอัตราการทำประตูที่มีโอกาสเกิดขึ้นอยู่เพียงแค่ 7% เท่านั้นผู้เล่นแนวรุกหลักทุกคนยิงประตูได้น้อยกว่าค่า XG ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ในเกมเมื่อวันพุธทเวนเต้คว้าโอกาสของตัวเองได้และเทนฮากก็ยอมรับว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นดูดีกว่าด้วยมันมีเกมแห่งชีวิตของพวกเขาพวกเขาสู้ในทุกๆระยะของสนามและเราไม่ได้ทำแบบนั้น 99% คือมันไม่ดีพอบ่อยครั้งผมคิดว่าทัศนคติของทีมนั้นดีมากวันนี้ผมได้รับคำวิจารณ์ไม่ใช่แค่ทีมเท่านั้นที่ต้องส่องกระจกผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นคุณรู้ว่าเรามีปัญหาในการทำประตูแต่เราต้องทำเกมนี้ให้สำเร็จ เกมรุกที่เป็นปัญหา รูปแบบการแข่งขัน 8 นัดในรอบแรกของยูโรปาลีกที่มีผู้เข้าแข่งขันเพิ่มเป็น 36 ทีมหมายความว่าแม้พวกเขาจะจบรอบนี้ด้วยอันดับที่ 24 พวกเขาก็ยังมีโอกาสแข่งเพลย์ออฟในเดือนกุมภาพันธ์เพื่อเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับการวิพากษ์วิจารณ์ภายนอกมันก็จะเพิ่มมากขึ้นหากฟอร์มปัจจุบันมันไม่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วแมนยูไนเต็ดมีพลังโจมตีพวกเขายิงได้ 18 ครั้งแต่นั่นก็ยังไม่ดีพอโอเวนฮาร์กรีฟวิจารณ์หลังจบเกมกับทเวนเต้ความโหดร้ายมันจะมาจาก match winner แมนยูไนเต็ดมีผู้เล่นแบบนั้นเสมอมาใครสักคนต้องก้าวขึ้นมาทำประตูเมื่อพวกเขาต้องการพวกเขาควรสร้างสรรค์และทำประตูให้ได้มากขึ้นกัปตันทีมบรูโน่ แฟร์นันเดสและโจชัว เซิร์กซีนะครับผู้เล่นใหม่มูลค่า 16.5 ล้านปอนด์เกือบจะพาทีมคว้าชัยชนะให้กับเจ้าถิ่นได้แล้วนะครับแต่ยูไนเต็ดก็ไม่สามารถหยุดคู่แข่งได้เหมือนอย่างที่ทีมใหญ่ๆเขาทำกันหรือแม้แต่ที่ตัวเองเคยทำได้ในอดีตฮากริฟยังกล่าวต่ออีกว่าในสโมสรแบบนี้คุณต้องชนะโปรแกรมการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นจากนี้มันยากพวกเขาต้องยกระดับพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหาทางแก้มันให้ได้ในตอนนี้ เกมรับดีขึ้นแต่งานหนักรออยู่ข้างหน้า นัดต่อไปแมนยูไนเต็ดจะต้องพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในวันอาทิตย์นี้โชคดีที่ผู้มาเยือนก็ออกสตาร์ทได้ไม่ดีเช่นกันในขณะที่การเดินทางไปเยือนปอร์โตในวันพฤหัสบดีหน้านะครับพวกเขาจะต้องเจอกับทีมที่เพิ่งแพ้แบบเซอร์ไพรส์ให้กับโบโดกลิมสโมสรจากนอร์เวย์หลังจากนั้นจะเป็นเกมเยือนสุดโหดด้วยการพบกับแอสตันวิลล่าซึ่งเอริค เทน ฮากคงไม่ต้องการที่จะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติด้วยคำวิจารณ์ต่างๆพร้อมกับกระแสข่าวกระตุ้นให้เขานั้นโดนปลดด้านที่ดีคือแนวรับของแมนยูที่ย่ำแย่สุดๆในซีซั่นที่แล้วนะครับดูดีขึ้นมาอย่างที่เห็นได้ด้วยตาอัตราการเสียประตูต่อเกมของพวกเขานั้นต่ำกว่า1ลูกต่อเกมซึ่งดีกว่าทั้ง2ซีซั่นที่เทนฮากเข้ามาคุมทีมแม้จะมีเกมที่ถูกลิเวอร์พูลสอยไป3ลูกเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็ตามเทนฮากยังคงยืนยันว่าทีมของเขานั้นกำลังพัฒนาและปัญหาใดๆก็เป็นปัญหาในระยะสั้นแต่แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้แต่อันดับ8เมื่อซีซั่นที่แล้วก็ไม่ได้ถูกผู้คนลืมเลือนไปเขายังคงมีเวลาในการทำทีมแต่เวลาอาจจะหมดลงในไม่ช้านี้เช่นเดียวกันกับผู้จัดการทีมคนอื่นๆหากผลงานที่ดีและความสม่ำเสมอนั้นไม่เกิดขึ้นเรามีความทะเยอทะยานอย่างมากและเมื่อคุณมีความทะเยอทะยานคุณต้องแสดงออกมาด้วยผลงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งหลังของวันนี้เราประมาทเกินไปเราไม่ได้ทำเต็มที่ในฐานะทีมคุณต้องทำสิ่งนี้ถ้าจะว่ากันตามที่สายตาเห็นนะครับทีมดูดีขึ้นจากเดิมจริงเกมรับดูดีขึ้นแต่ปัญหาเกมรุกยังคงไม่หายไปไหนนะครับนั่นจึงทำให้จากที่จะต้องชนะเลยจบเสมออยู่หลายเกมเช่นกันซึ่งมันก็ยังไม่ดีพอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบทสรุปสุดท้ายมันอยู่ที่ผลการแข่งขันทรงเกมที่ดีขึ้นอาจจะทำให้แฟนบอลนั้นมีความหวังนะครับแต่โอกาสของเทนฮากนั้นได้รับมาเยอะมากเกินไปแล้วเขาไม่ได้อยู่ในสถานะเดียวกันกับเจอร์เก้น คล็อปหรือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในฤดูกาลแรกที่เข้ามาเหยียบแผ่นดินประเทศอังกฤษเพราะนี่มันคือปีที่3ของกุนซือชาวดัตช์แล้วนะครับฉะนั้นมันยากกว่าเดิมแล้วนะครับสำหรับงานของเขาเพราะนอกจากจะต้องปรับรูปทรงของทีมให้ดีขึ้นผลการแข่งขันก็ต้องตามมาด้วยอย่างเร่งด่วนเช่นเดียวกันถ้าในฤดูกาลนี้ยังคงทำไม่ได้เชื่อว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงไม่ทนกับเทนฮากแล้วเช่นกันและอาจจะต้องแยกทางกันในท้ายที่สุดและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax